สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการสั่งซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ แอมเวย์ นะคะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 นะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Google ก่อนนะคะ แล้วก็กดค้นหาคำว่า W W W นะคะ dot amway w a y dot c o dot t h นะคะ อ่า เราก็เข้าไปเลยนะคะ อ่า รอสักครู่นะคะ ทีนี้พอเรามาอยู่หน้าของ แอมเวย์ แล้วนะคะ มันก็จะโชว์แบบนี้เลยค่ะ เราก็กดล็อกอินก่อนนะคะ เข้าไปกดไปตรงรูปคนค่ะ เข้าสู่ระบบนะคะ เข้าสู่ระบบเราก็ใส่หมายเลขนักธุรกิจของเรานะคะ อ่า แล้วก็ใส่ password นะคะ password ที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ อ่า นี่ไม่ถูกต้อง เอาใส่ใหม่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อืม อ่า แล้วก็กดยืนยันเข้าสู่ระบบนะคะ ค่ะ เราก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ อ่า เราก็ถ้าเราจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กดไปที่สามเหลี่ยม อ่า สาม สามแถบข้างบนนะคะ ซ้ายมือนะคะ อ่า สาม เขาเรียกสามแถบแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เราก็เข้าไปดูผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการนะคะ เช่นในเรื่องของสุขภาพนะคะ อ่า เรื่องวิตามิน หรืออาหารเสริมอื่นๆนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู มันก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการนะคะ สมมุติเราจะสั่งซื้อ อ่า Double X นะคะ Double X หนึ่งกล่องนะคะ หรือสองกล่องเราก็กดไปที่เพิ่มปริมาณได้เลย เพิ่มจำนวนนะคะ จะหนึ่งกล่อง สองกล่อง หรือสามกล่องแล้วแต่เรา ในนี้เราสมมุติเป็นหนึ่งกล่องนะคะ ก็เพิ่มสินค้าลงในตะกร้านะคะ อ่า ทีนี้ดูนะคะ ทีนี้เราจะมาดูที่ตะกร้าสินค้าของเรา เราก็ไปดูว่าเราเลือกสินค้าอีกสักอย่างดีกว่านะคะ เอ่อ เลือกอะไรดี เนี่ย เมื่อกี้เราเลือก Double X Refill อ่ะ เลือก เอ่ เอาเป็น spinach spinach นี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เพิ่มในตะกร้าอีกหนึ่งชิ้น นะคะ อ่า เพิ่มในตะกร้าแล้วนะคะ หรือเราจะ ไปดูที่ตะกร้าสินค้าตรงด้านล่างนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือเราจะขึ้นไปที่ เห็นกระเป๋าด้านบนไหมคะ ที่มันมีการค้นหา มีกระเป๋าแล้วก็รูปคนที่มันขึ้นสีแดงๆนะคะ กดไปตรงนี้ก็ได้ เป็นตะกร้าสินค้าเหมือนกันนะคะ กดไปตรงที่เป็นแจ้งเตือนสี แดงๆนี้นะคะ นี่คือตะกร้าสินค้าของเรา เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ทีนี้ดูว่าเราจะสั่งสินค้าให้ตัวเอง หรือสั่งสินค้าให้ downline นะคะ สมมุติเราสั่งสินค้าให้ตัวเอง เราก็ดูว่าที่อยู่ถูกต้องไหมนะคะ ที่อยู่ถูกต้องไหมนะคะอ่า เบอร์โทรศัพท์ถูกต้องไหม นะคะ ที่อยู่การจัดส่งนะคะ หรือ ถ้าเราจัดส่งสินค้าให้ downline เราก็คลิกไปที่ downline นะคะ เห็นไหม เราก็เลือกชื่อ downline มาว่าเราจะสั่งซื้อให้ใครนะคะ สมมติเรากดไปที่ รหัสนี้แล้วกันเนี่ยนะคะสามสี่ตองเจ็ดห้าตัวเนี่ยนะคะ กดไปที่คนนี้ นะคะ เราจะสั่งสินค้าให้ downline นะคะ ก็ ก็ดูว่าที่อยู่เห็นไหมขึ้นมาแล้วคนนี้นะคะ เสร็จแล้ว ที่อยู่ของเขาถูกต้องไหมนะคะ เราก็จะถามเขาที่อยู่นี้ถูกต้องไหมนะคะแล้วถูกต้องก็โอเค เบอร์โทรถูกต้องไหมนะคะ อ่าทีนี้การสั่งซื้อนี้นะคะ มันมีรายละเอียดอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ อ่าไป Double X Refill หนึ่งกล่อง นะคะ นี่เดี๋ยวเราดู นะคะ อันนี้มี Double X Refill สี่พัน สี่พัน แปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็สินค้ามีสองรายการ นะคะ เราก็ทำการสั่งซื้อกดไปที่สั่งซื้อ ค่ะ ทีนี้การชำระเงินนะคะ การชำระเงินก็มี ช่องทางดังนี้นะคะ เลือกวิธีการชำระเงินที่เราสะดวกนะคะ มีทั้งตัดบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าเราสั่งซื้อเราได้หมายเลขสั่งซื้อแล้วเราไปชำระ ที่ได้นะคะ เขาก็จะมีระยะเวลากำหนดแหละค่ะ หรือเราจะผ่านแอปพลิเคชันจากธนาคารสมมุติ อันนี้เราจะผ่านแอปพลิเคชัน เราก็กดไปที่โอนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ เลือกธนาคาร ทีนี้เราจะเลือกแอปพลิเคชัน ธนาคารไหนดีสมมุติกสิกร นะคะ เลือกแอปพลิเคชันของกสิกรนะคะ นี้เราก็ทำการชำระเงิน นะคะ มันจะมีการส่ง ส่งเลือกวิธีการชำระเงินเสร็จแล้วเขาจะส่ง โอ ที พี มา ให้ในเบอร์มือถือที่เราใส่ไว้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ การชำระเงินนะ ทีนี้ถ้าเรา เอ๊ะ เราอยากจะลบ เราเปลี่ยนใจเราจะซื้อสินค้าตัวอื่นเพิ่มนะคะ เราก็กลับไปที่ ตะกร้าสินค้านะคะ ตัวนี้เราจะไม่เอาแล้ว เราจะซื้อตัวอื่นเพิ่มนะคะ เราก็กด ที่การลบตะกร้าสินค้า นะคะ ก็ลบ เราก็กดไปที่ลบ เห็นไหมคะ ก็กดยืนยัน ค่ะ ตะกร้าสินค้าเราก็ว่างเปล่านะคะ เป็นการสั่งซื้อสินค้าที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ก็ถ้า ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ